ตลาดผันผวนแบบนี้ลงทุนอะไรก็ต้องระวังไปหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะมิวก็เลยอยากจะมาเล่าเคล็ดลับการเทรด DW ให้ฟังต่อจาก episode 1กันนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงเคล็ดลับนะคะมิวต้องขอพูดถึงเรื่องตารางราคาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าสำคัญระดับที่เป็นอาวุธหลักของการเทรด DW เลยนะคะ ตารางราคาเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกเราว่า เมื่อราคาหุ้นแม่ขยับเป็นเท่านี้เท่านี้บาท หุ้นลูกควรจะมีราคาเป็นเท่าไหร่ พูดง่ายๆก็คือจะช่วยเพิ่มความสะดวกในการเก็งกำไร DW แล้วยังช่วยตรวจสอบราคาที่ควรจะเป็นได้ด้วยค่ะ เพราะถ้าต้องมานั่งคำนวณเองเนี่ย คงจะปวดหัวแย่เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตารางราคากันดีกว่าค่ะ ว่าเขาอ่านแบบไหนและเขาใช้ยังไงกันบ้าง ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าโมอยู่นอกบ้านนะคะโมก็จะใช้มือถือ กดดูใน Line @DW13 ค่ะ แต่ถ้าอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเข้าเว็บไซต์ thaiwarrant.com ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปใน Line แล้วเนี่ยก็พิมพ์ชื่อหุ้นแม่ที่เราสนใจได้เลยค่ะ เช่น ถ้ามิวลองกดเป็น PTT นะคะ แล้วเลือก DW ตัวที่มิวสนใจ ก็จะมีตารางราคาขึ้นมาให้ดูแบบนี้เลย <laughs> อย่าเพิ่งตาลายนะคะ ค่อยๆดูไปพร้อมกับมิวค่ะ เดี๋ยวมิวจะสอนให้เองค่ะ จากภาพตัวอย่างนี้นะคะ ด้านซ้ายสุดเนี่ยก็คือราคาหุ้นแม่ค่ะ และช่องถัดมานะคะ ก็จะเป็นตารางราคา DW คือราคาบิดที่เราจะขายได้ณราคาหุ้นแม่นั้นๆค่ะ ตามมิวกันทันใช่ไหมคะ <laughs> การดูตารางราคาหลักๆเนี่ยก็มีแค่นี้เองค่ะ สบายมากเลยค่ะ พี่คะ พี่คะ ช่วยเลื่อนภาพเมื่อกี้กลับมาอีกทีได้ไหมคะ มิวเพิ่งนึกขึ้นได้อีกเรื่องค่ะ ว่าเจ้ามูลค่า DW เนี่ยอาจจะลดลงตามค่าเสื่อมของเวลา หรือที่เราเรียกกันว่า time decay ได้ค่ะ ตารางของ DW13 เลยแสดงราคาให้เทียบล่วงหน้าได้ถึง 7 วันทำการเลยค่ะ ก็เพื่อให้พวกเรานะคะ สามารถวางแผนการลงทุนได้ล่วงหน้าไงคะ ดีเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อ่านตารางกันเป็นแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องเข้าใจเพื่อการทำกำไรแบบมือโปร แม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นมือสมัครเล่นอยู่ก็ตามนะคะ ถ้ารู้เรื่องนี้เนี่ยจะโปรขึ้นมาอีกระดับเลยค่ะ นั่นก็คือข้อควรรู้ก่อนเทรด DW 1. ต้องระวัง DW ที่ราคาต่ำมากๆ อย่าง DW ที่ราคาต่ำกว่า 10 สตางค์ค่ะ แล้วก็ DW ที่อายุไม่ถึงเดือนด้วย มิวจะเลี่ยงเลยค่ะ เพราะว่าใจไม่ถึงพอ 2. มิวจะเลือก DW Series ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ เพราะว่าจะขยับดี มิวก็จะเข้าไปดูสรุปรายชื่อ DW เข้าใหม่ หรือ DW Highlight ที่ Line @DW13 และที่ thaiwarrant.com ค่ะ เขามีบอกไว้หมดเลยค่ะ 3. ถ้าเป็น set50 DW หรือ S50 DW อาจจะดูยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ามิวไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่ามิวมีทางลัดค่ะ สำหรับ S50 DW ก็สามารถกดตรงเมนูลัด DW13 เมนูท้ายหน้าแชทที่จะมีปุ่ม S50 DW ทั้ง call ทั้ง put ยอดนิยมเลยค่ะ มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายของการเทรด DW นะคะ ถ้าขาดทุนเนี่ยต้อง cut loss นะคะ ไม่ซื้อถัวไปเรื่อยๆนะคะ สะดวกง่ายแถมเป็นเหมือนคัมภีร์ที่ติดตัวเราไปได้ทุกที่เลยนะคะ และถ้าอยากมีที่ปรึกษาเก่งๆเรื่อง DW เนี่ยก็ติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากทำความรู้จักกับตารางราคา DW และเคล็ดลับการเทรดของมิวกันแล้ว DW ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหม ทีนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายตอนจะเทรดนั่นเองค่ะ ง่ายๆค่ะ เพียงเข้าไปที่โปรแกรมซื้อขายหุ้นนะคะ พิมพ์ชื่อหุ้นแล้วตามด้วย 13 ก็จะมีขึ้นชื่อ DW13 ขึ้นมาให้เราเลือกเลยค่ะ